สวัสดีครับ เอาสวัสดีหน่อยเด้อสวัสดี FC หน่อยเด้อ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้พบกับช่องศรัณย์ ชาแนลครับผม มื้อนี้มากินข้าวคือเก่าครับผม ได้ข้าวกะเพราหมูครับกะเพราหมูสับกับไข่ดาว ซื้อข้าวกล่องมากินครับผมมัน แต่ว่า มีเด็กน้อยมากินน้ำครับผม เขาชื่อหยังครับ <laughs> เอาสวัสดีหน่อยเด้อ สวัสดีครับเด้อ
เจิน ที่เจิน
ชื่ออะไรครับ
เจิน
เอาสวัสดีพี่ๆหน่อยเด้อ เอา
กลัวผี
เด็กชายอะไรครับ
กลัวผี
เอามากินกินกินกันเลยมา
น่าจะยังไง
ห นูก็นั่งสิ หนูถึงไหมล่ะ
ไม่ถึง
นี่ไง อย่าให้มันเหี่ยนะ หนูไม่ถึงเหรอ
กินไข่ดาวไม่ได้
เอาเนี่ย เดี๋ยวเอาให้เอา ลำบากไหม อ๋อมันสูง โอ้ย ผัดกะเพราไข่ดาวพี่น้องเอ้ยอร่อยมากเลยครับ
อร่อย กินหมู
หมู อร่อยหมู
กิน
อย่าให้มันหกนะ เดี๋ยวมันจะเปื้อน
ไข่ดาว
อร่อยไหมล่ะ เยี่ยมเลย นั่งดีๆสิ แบบนั้นแหละตักเลย เอ้าไข่หมดแล้วนี่นา
เอาอันนี้
มีเด็กมากินด้วยพี่น้อง เด็กชายอะไรครับ
ได้อาตมา
พูดดีๆสิเดี๋ยวไม่ให้กินด้วยหรอก
นายสวัสดิ์
เด็กชายอะไรครับ
นายหนึ่งวัด
นามสกุล
จันบง
โอเคเก่งมาก ค่อยๆเคี้ยวไม่ต้องรีบใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ เผ็ดเปล่า เผ็ดแต่อร่อยไหม หลานชายว่าอร่อยครับผม เขาชื่อเด็กชายธีรวัฒน์
กินน้ำอยู่ห้องตัวเองก่อนนะ
ไปกินน้ำ
เผ็ด
วันบางๆครับพี่น้อง การงานกับพ่อสำเนียงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยุดหยุดหย่อนหย่อน บ่ได้ต่อเนื่องครับ นั่งลงดีๆแล้ว
กินน้ำ มาแล้ว
นั่งเหมือนเดิมนั่งเหมือนเดิมมันจะได้ถึง นั่งเหมือนเดิมนั่งสูงๆอ่ะ ใช้ช้อนนี่ดิ คำโตๆเลยพี่น้องเอ้ย อร่อย กินเองที่หนู ตักเองเร็ว นั่นแหละ
มันสูง
มันสูงมากเลย
นี่ มีพริกอะพริก
เอาออก
พริกกินพริกกินมัน ให้ดู ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อร่อยไหม เผ็ดมากเลยพี่น้องเอ้ยผัดกะเพรา
เห็นไหม
เผ็ด เห็นไหม อ๋อ ชอบกินผักไหม ไม่ชอบกินผักกินแต่เนื้อเอา
ได้
อันนี้ถั่วนะนี่มันเป็นถั่วนะถั่วฝักยาวเนี่ย ถั่วฝักยาว มันอร่อย
ถั่ว ถั่วเหรอ
อิ่มแล้วเหรอ
ยัง
บัดดีครับหน่อยเร็วมาบัดดีครับหน่อยจะไปหนูจะไปบัดดีครับก่อนเร็ว บัดดีพี่ๆเขาหน่อยเร็ว เร็ว เอาบัดดีก่อน
อะไรอันนี้แบบของหนูไปแล้วเหรอที่มันหมุนหมุนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวเท่าไหร่มีแล้วเหรอ
มีแล้วมีแล้ว
อ๋อ ซื้อเครื่องใหม่เหรอ
ชื่อใหม่อ่ะสวัสดีครับก่อนเด้อ
เป็นอะไรนั่นนะ นี่ไอแพดของหนู
เผ็ด เหรอ iPad
ไอแพด
iPad
อันนี้ของ พ่อซื้ออะไรอ่ะ ไอแพดเหรอ อ้าว แล้วพอโน่ ถ้ามีห้องเรามีพอโน่ไหม พอโน่อันเล็ก
มีอยู่
นู่นเหรอพอโน่
อร่อย
อันนั้นคือตื้ออะไร
ที่ขาตั้งกล้อง
อ้าว ตั้งกล้อง แล้วตื้อมานะ
ซื้อมาจาก บิ๊กซี
อะไร
จากบิ๊กซี
ฮะ อันนี้ซื้อมาจากไหนอ่ะ อันนี้ซื้อมาจากไหน
บิ๊กซีเหมือนกัน
ฮะ พ่อมันมีเงินเยอะเลยเหรอ
ไม่เยอะแต่มีแต่ไม่เยอะ
มีนิดเดียวเหรอ หนูมีแบงค์พันด้วย ซื้อใบเดียว
เหรอ
ใบเดียวมันซื้อได้2,000 หนู
หนูมีแบงค์เขียวไหม
มี พังเลย แบงค์เขียวก็คือ2,000นะครับ
หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
อยากกิน
กินอะไรมันหมดแล้ว
อยากกิน
อ๋อเนี่ยตักกินเนี่ย วันไหนบอกว่าอิ่มแล้ว
ยัง เจียงเลย
หมดเกลี้ยงแหละ
หนูนั่งพักอยู่
ก็มัวแต่ขี้โม้อยู่
หนูนั่งเล่นอยู่
นั่งเล่นอะไรก็เรียกแล้วบอกว่าอิ่มแล้ว เรียบร้อยหมดแล้วเอ้า ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อไปอ่ะมื้อนี้สวัสดีครับกับร้านหน่อยสวัสดีครับ บาย